สวัสดีค่ะป้าหมอเศรษฐีโชคพยากรณ์นะคะมาอีกแล้วค่ะพี่น้องคะมาทำนายดวงรายวันประจำวันที่ 24 นะคะมิถุนายน 2568 ซึ่งตรงกับวันอังคารสีชมพูค่ะพี่น้องค่ะเป็นประจำทุกวันนำแนวทางดีๆที่ไพ่24ชี้แนวทางไปปรับใช้พี่น้องเข้ามาแล้วขอกำลังใจกันนะคะคนละ1ไลค์1แชร์นะคะแล้วก็กดติดตามด้วยนะคะช่วยกันดูหน่อยแล้วก็พยายามดูคลิปให้จบนะคะพี่น้องจ๋าเนาะแล้วก็เลขของตาไข่ไอ้ไข่วัดเจดีย์ขอได้ไหว้รับนะคุณป้าหมอจุดให้แล้วก็ขึ้นท้ายคลิปนะคะพี่น้องจ๋าไปดูกันได้และใครต้องการบูชาเพื่อที่จะไปจุดเสี่ยงโชคกันเองเนี่ยนะคะทำบุญร่วมกัน19แท่ง199 บาทฟรีส่งค่ะพี่น้องค่ะนะคะทัก ID ไลน์มาและใครต้องการเช็คดวงส่วนตัวนะคะลายมือลายเส้นหรือเช็คไพ่24นะคะก็ทัก ID ไลน์มาเหมือนกันนะคะพี่น้องค่ะเนาะคุยเพื่อนะคะชัดเจนนะคะชัดเจนมั่นแม่นยำมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เอาละค่ะมาดูกัน มาดูพี่น้องวันอาทิตย์นะคะในวันพรุ่งนี้เป็นแบบไหนบ้างใบแรกมาแล้วนะคะขึ้น6ไม้เท้าสำหรับ6ไม้เท้านั้นเนี่ยให้ดีนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนะคะอาจจะมีการเดินทางประสานงานนอกพื้นที่นะคะติดต่อลูกค้าติดต่อทีมงานประมาณนั้นนะคะเป็นไพ่ที่ดีนะคะอันนี้เหมาะกับงานเครือข่ายนะคะพี่น้องจ๋านะหุ้นส่วนเครือข่ายทีมงานดีแล้วก็ถ้าเกิดว่ารอคอยรอจังหวะรอโอกาสหรือรอคำตอบเรื่องอะไรอยู่เนี่ยก็จะได้คำตอบเป็นไปในทางที่ดีแล้วก็อาจจะมีลางสังหรณ์แม่นๆเซนส์พิเศษแรงๆนะคะขึ้นราชินีพระจันทร์และมีความรู้สึกว่าพี่น้องวันอาทิตย์รวยสวยและรวยเวอร์นะคะสำหรับไพ่ใบนี้นะคะเดินทางจริงๆด้วยค่ะเดชาเรียกทำกิจทำการประสานงานเจรจานะคะสำเร็จในวันพรุ่งนี้และก็อาจจะมีแปลนเดินทางไกลถึงต่างประเทศได้ด้วยเจอคู่แท้เจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะขึ้น2ถ้วยหุ้นส่วนได้อยู่นะคะพี่น้องวันอาทิตย์คะในวันพรุ่งนี้หรือได้อะไรแบบเบิ้ลๆล่ะ นะสำหรับ2ถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีนั่นเองค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเกิดจากเซนส์ของเราหรือมาจากพาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข6272 6272ค่ะพี่น้องวันอาทิตย์ขอให้เห็น มาดูพี่น้องวันจันทร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันจันทร์เป็นแบบไหนดูกันนะคะในวันพรุ่งนี้เนาะพี่น้องวันจันทร์นะคะมีความรู้สึกว่ากังวลหรือไม่ก็คิดย้อนหลังคิดถึงความหลังนะคะหรือมีเรื่องเก่าๆย้อนกลับมาให้แก้ไขนะคะอันนี้อย่าจิตตกนะคะพี่น้องวันจันทร์ค่ะดูว่ามีความรู้สึกว่าจิตตกนะคะคิดลบยังไงไม่รู้ ถ้าเกิดว่ากังวลนะคะในวันพรุ่งนี้เรื่องของเงินเนี่ย แจ่มมากเลยนะมีเงินสดเข้ามือเนาะนี่นะคะหรือบริวารนำช่องทางในเรื่องของการเงินมาให้กับพี่น้องวันจันทร์นะคะสำหรับวันพรุ่งนี้เรื่องของการเงินโดดเด่นมากเลยนะคะและก็ได้ร่วมฉลองความสำเร็จเรื่องใดเรื่องหนึ่งแหละฉลองกันเป็นทีมงานนะคะฉลองกันเป็นทีมนะทำยอดขายถึงนี่ทำยอดขายถึงนะคะพี่น้องคะอย่างนี้ก็ได้ด้วยหรืออาจจะร่วมฉลองมงคลสมรสนะคะกับบริวารหรืออย่างไรสิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของสุขภาพใครที่ปวดหัวปวดไมเกรนบ่อยๆหายไปสักพักหนึ่งมีโอกาสกำเริบได้นะคะหรือมีเรื่องที่เราต้องเครียดต้องกลุ้มนะเพราะฉะนั้นให้โชว์ออกดีไม่ต้องไปเครียดนะคะในวันพรุ่งนี้พี่น้องวันจันทร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขนะคะอาจจะเป็นตัวเลขเก่านะที่เราเคยได้รับโชคลาภย้อนกลับมาก็ได้ส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข5 9 3 2 1 5 9 3 2 1ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันอังคารสำหรับพี่น้องวันอังคารเป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันอังคารรอคอยรอจังหวะรอโอกาสรอคำตอบเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการงานนั่นเองกิจการมีโอกาสขยับขยายนะคะได้อยู่และก็เรื่องเงินดีเหมือนกันหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะคะพี่น้องขานะบริหารจัดการการเงินได้นะคะแล้วก็เก็บเงินได้แล้วในวันพรุ่งนี้เรื่องงานเด่นนะขยับขยายการงานมีโครงการมีโปรเจกต์งานเข้ามานะคะพี่น้องขาแต่เราก็จะต้องลุยงานเคลียร์งานนะคะหนักๆเลยนะคะและทุกอย่างก็จะสำเร็จนะคะพี่น้องขาในวันพรุ่งนี้ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เราเข้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข9857 9857ค่ะขอให้เห็นค่ะมาดูพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะสำหรับพุธกลางวันเป็นแบบไหนดูกันค่ะพุธกลางวันบอกว่านะคะเร่งผู้หญิงแกร่งนะคะความหมายก็คือยังคงที่จะเป็นผู้นำทัพ ดูแลทั้งกิจการดูแลทั้งงานดูแลทั้งบริวารและก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็แล้วแต่พี่น้องวันพุธกลางวันสามารถแก้ไขได้นะคะเหมือนกับว่านะเทวดาอำนวยพรจากการที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบสัมมาอาชีพนะคะ เราก็จะโชคดีอย่างนี้เลยนะคะพี่น้องจ๋าและก็เรื่องงานเรื่องกิจการเรื่องของทีมงานเราก็สามารถจัดการได้และก็ยังเหนื่อยอยู่นะคะให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพค่ะดูว่าสุขภาพจะไม่ค่อยโอเคนะร่างกายอ่อนแออ่อนเพลียนะก็น่าจะพักสักหน่อยนึงนะสำหรับบางท่านนะพี่น้องวันพุธกลางวันค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเลขประจำตัวค่ะส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข820และก็14 82014ค่ะขอให้เห็นมาดูพี่น้องวันพุธกลางคืนค่ะ สำหรับพุธกลางคืนเป็นแบบไหนดูกันนะคะพุธกลางคืนบอกว่านะคะพุธกลางคืนบอกว่าสติ้ง โทษนะคะ อันนี้นะคะอัศวินถือเหรียญคือเรื่องของการทำมาหากินนะคะออกเดินทางและมีเม็ดเงินค่ะพี่น้องคะและก็สามารถจัดสรรปันส่วนการเงินเป็นสี่กองสี่ส่วนได้แล้วนะคะและ เรื่องของกิจการเรื่องของลูกค้าเรื่องของทีมงานเรื่องของหุ้นส่วนดีเยี่ยมเลยสำหรับพี่น้องวันพุธกลางคืนในวันพรุ่งนี้นะคะพลิกปาฏิหาริย์เกิดให้โชคดีขึ้น ความหมายก็คือหมายความว่า เรา เคยผิดหวังเคยไม่สำเร็จเรื่องอะไรก็แล้วแต่หรือมีปัญหาอะไรก่อนหน้านี้ในวันพรุ่งนี้มีทางออกทุกเรื่องและก็สามารถจัดการได้โชคดีมีเงินก้อนเข้ามือค่ะในวันพรุ่งนี้เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข44310 44310ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันพฤหัสบดีสำหรับพี่น้องวันพฤหัสบดีเป็นแบบไหนดูกันเฮ้ยหนึ่งเหรียญโตๆโชคดีมีเงินเข้ามือมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องของทรัพย์สินมรดกมีโอกาสที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงโยกย้ายในที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ตำแหน่งงานและเป็นไปในทางที่ดี ระมัดระวังในเรื่องของการคิดนะคะคุณคิดหมกมุ่นนะคะจิตตกมีประมาณนี้นะคิดเองเออเองนะคะขึ้น The Moon เนี่ยพี่น้องอย่า ต้องระวังเรื่องระบบความคิดค่ะและก็ The World ขึ้นสามทับมาเนี่ยเป็นการการันตีบอกว่าไอ้สิ่งที่คุณคิดนั้นเนี่ยมันไม่ได้ร้ายแรงนะคะหรือมันเป็นไปไม่ได้เราอาจจะมโนไปเองประมาณนั้นเราจะต้องเชื่อในไพ่ที่ดีนะคะที่สุดก็คือ The World นั่นเองดังนั้นพี่น้องวันพฤหัสบดีดีเยี่ยมนะคะพี่น้องคะไปปรับในเรื่องความคิดอย่างเดียวค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเลขที่บ้านก็ได้ค่ะเลขหน้าไพ่ให้เลข14แล้วก็82 1482ค่ะขอให้เฮงๆมาดูพี่น้องวันศุกร์บ้างค่ะ สำหรับพี่น้องวันศุกร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันศุกร์นะมีความกังวลนิดนึงนะอาจจะคิดถึงคนที่อยู่ไกลๆนี่ประมาณนั้นเป็นห่วงประมาณนั้นได้ด้วยนะคะและก็ หนึ่งดาบนั่นหมายความว่าปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะ ในวันพรุ่งนี้โดนจัดการโดนแก้ไขนะสำเร็จชนะนะทุกเรื่องนะเห็นไหมคะแล้วก็อะไรที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้จะได้ผลดีทีละเรื่องทีละเรื่องหรือไปถึงดวงดาวสิ่งที่เราสะสมมุ่งมั่นตั้งใจทำมาเนี่ยประสบความสำเร็จแล้วเริ่มตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะพี่น้องวันศุกร์ ขึ้น Devil ระมัดระวังการลงทุนลงหุ้นที่มีความเสี่ยงการทำอะไรที่ผิดกฎผิดระเบียบผิดศีลผิดกฎหมาย นะไม่ดีเลยในวันพรุ่งนี้หลีกเลี่ยงได้จะดีห้ามเกิดความโลภนะเพราะว่าขึ้นซาตาน โอเคไหมคะเลขนำโชคมาจากไหนเลขที่เฝ้าด้วยความเพียรส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข8175 8175ค่ะพี่น้องวัน ศุกร์ขอให้เฮงๆ คราวนี้มาดูพี่น้องวันเสาร์บ้างค่ะสำหรับพี่น้องวันเสาร์เป็นแบบไหนดูกันพี่น้องวันเสาร์บอกว่าเซ็งเป็ดเลยนะคะ เซ็งบริวารเซ็งเรื่องเดิมๆเบื่อหน่ายประมาณนั้นแล้วก็อาจที่จะออกเดินทางนะคะอย่างไม่มีแปลนเนาะไปเร่งด่วนนะแล้วก็ไปประสานงานติดต่อเรื่องอะไรก็แล้วแต่สำเร็จนะยังคงมีไฟมีพลังนะคะในเรื่องของการงานนะคะและก็ The Sun เนี่ยเห็นไหมคะพบทางออกทางสว่างมีโชคมีลาภโชคดีในเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะให้โชคดีขึ้นและก็สิ่งที่จะต้องระมัดระวังนะน้องวันเสาร์ระวังจะมีปากมีเสียงกับบริวารนะคะในที่ทำงานในบ้านในช่องได้ด้วยอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในบ้านในช่องนะคะระมัดระวังในไซต์งานนี่ประมาณนี้สำหรับ Tower ถ้าเป็นแบบนี้ระวังการที่จะมีเรื่องผิดใจกันกับบริวารคนรักนั่นเองค่ะพี่น้องวันเสาร์นะคะแต่มีไพ่ดีนะคะมีไพ่ดีก็คือ The Sun นั้นเนี่ยในตรงนี้ก็บอกว่าเราสามารถแก้ไขได้ถ้ามีปัญหาเนาะให้เรามีสตินะคะพี่น้องวันเสาร์ค่ะ เลขนำโชคมาจากไหนเป็นตัวเลขเกี่ยวข้องกับ พาหนะของเราคันที่เราใช้อยู่บ่อยๆส่วนเลขหน้าไพ่ให้เลข4 1 9แล้วก็6 4 1 9แล้วก็6ค่ะพี่น้องวันเสาร์ขอให้เฮงๆค่ะ ป้าหมออวยพรนะพี่น้องทั้ง8วันเกิดกินดีอยู่ดีมีสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ